นิวเคลียร์ M Coupon นะฮะ เรียกได้ว่าระเบิดความคุ้มให้ชม IMAX ด้วยราคาสุดพิเศษนะครับผมเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะฮะ ที่ Major App นะครับผม ชม IMAX Westgate Cineplex เซ็นทรัลเชียงใหม่เพียง สองร้อย บาทนะครับ ถ้าลดโปรนิวเคลียร์เนี่ย ลดด้วยนิวเคลียร์ M Coupon นะฮะ เหลือราคาเพียง ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะฮะ ชม IMAX with Laser Esplanade แครายเพียง สองร้อย บาทนะฮะแต่ถ้าลดด้วยนิวเคลียร์ M Coupon นะฮะ จะชมเพียง ร้อยห้าสิบ บาท ชม IMAX with Laser สองร้อยห้าสิบ บาท ลดด้วยนิวเคลียร์ M Coupon เนี่ย เหลือเพียง สองร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ที่ Paragon Cineplex Cortez Cine Art Icon Cineconic Mega Cineplex และ Major รัชโยธินนะครับผม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้นะฮะ เรียกได้ว่า Oppenheimer นะจะกลับมาฉายในโรง IMAX อีกครั้งหนึ่ง ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับผม เพราะว่านี่คือว่าที่หนังออสการ์นะครับผม ไม่รู้ว่าจะได้กี่ตัวแต่ว่าได้แน่ๆนะครับผมผมฟันธงตรงนี้เลยนะ ส่วนใครที่ถือบัตร M Pass อยู่แล้วนะครับ ก็มาระเบิดความมันในโรง IMAX ได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ อัปเกรดเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้นสำหรับ Student นะครับ ส่วน Regular เนี่ย ก็อัปเกรดเพียง หกสิบ บาทเท่านั้นนะครับ อย่าลืม